ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่ามันใส่อะไรบ้างอะ
ยังอยู่ปะ
แต่คิดว่ามีทืบเครื่องแรงอันหนึ่งละ ลองดูเหรอทุกคนคิดว่าอีก perk อะไร perk คุม perk เดียว มันใส่ที่อะไรวะจำไม่ได้ไอ้สัตว์ โอ้โหแล้วดูด่านดี
ชุบได้นะ
เรียบร้อย
ตรงเนี้ย
<laughs> ไอสัตว์ อะไรเนี่ย
อุ้ยโอเม
โอ้โหเมื่อกี้เดินมายังไม่ได้ปั่น ไอสัตว์ เมื่อกี้เดินมายังไม่ได้ปั่นเลย โอ้ อ้าว เย็ดแค่มันกด skill check ไม่ระเบิด แย่ว่ะทุกคน
เอมันหลอกอ่ะเอมันหลอก หน้ากระดาษ เออ คน โอ้โหขนม โอ้
ด่านกว้างใช่ด่านมันกว้างไปหน่อย ได้อยู่นะตอนนี้น่ายังดันได้อยู่ได้โดนไปเครื่องเดียวคือว่าโอเคอยู่ ว่าผิดเครื่องแย่แล้ว มันเหลื่อมมาข้างหลังเอ้าเป็นไง
อุ้ยทำนะ
เป็นไง
อุ้ยอุ้ย
เป็นไงไอ้เหี้ยมันคือการคาดเดาล้วนๆ
อู้
มันคือการคาดเดาล้วนๆ มันเนียนตรงไหนเนี่ยไอสัตว์
นะครับโหลดนานเพราะว่ามัน
เฮ้ยมันปั่นไม่ระเบิดกันเลยว่ะทุกคน คือ add-on ที่ผมเอามาเป็นสีม่วงใช่ไหมมันจะเวลามัน warp มันจะ warp ทั้ง map ครับแต่ว่ามันจะ cancel ไม่ได้ครับส่วนอีกอันนึงคือถ้าเกิด กด skill check แล้วระเบิดอ่ะคือเครื่องมันจะลดเยอะ คือมันค่อนข้างจะ combo กันอยู่แหละ อ๋อ เรียบร้อยหนืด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 เหนียวเหนียวหนืดหนืดเหนียวเหนียวหนืดหนืดเหนียวเหนียว
โคตรแย่
ตายยาก ไม่มี
มันยิงรีคอนใส่หัวผม
เครื่องระเบิดรัวๆกูบอกมึงแค่นี้แหละ
จะรีบขึ้นมา คนแบบไหนคนแบบไหน
อ้าว <laughs> หลบหลบหลุมอ่ะน้อง หลบหลุมอ่ะน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดืดเลย
สเต็ปหลบหลุมอ่ะ เครื่องนี้ทั้งวันน่ะอะเดเครื่องนี้มึงกับกูทั้งวันน่ะ กูบอกมึงแค่นี้แหละ เครื่องนี้มึงกับกูทั้งวันทั้งคืนชื่นชมให้สมฤทัยนะมีคนอ้อมไปช่วยละ เล็บยาวๆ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  มึงใครเนี่ย เอ้ากูว่าผิดเครื่องอีกแล้วเอ้าเมื่อกี้กูกดเครื่องนี้ไม่ใช่เหรอ มันเป็นการหลอกนะคอเด็ด <laughs> มันเป็นการหลอกนะ มันเป็นการหลอกนะมันเป็นการหลอกนะ ตาอยาก ไม่มี ทุกคน ไอ้วะ
กระดาษในกระดาษ
เอ้า ผมนึกว่ามันไม่ผมไม่เห็นมันอ่ะ
ขำเลยขำเลยมือสั่นเลย โอ้โหมันไปตั้งนานแล้ว
<laughs>
มาเลยเขาเล่น
มึงมานี่ถอนเสาใช่ไหมไอแอด
ขอเชอยู่ในกระดาษสองตัว
มึงอยากจะถอนเสามากใช่ปะ
ไปโดนบิน แปด
ล็อกหลบล็อกหลบอีกแล้วล็อกหลบอีกแล้วล็อกหลบอีกแล้วถอนเสาแล้วมึงเครื่องไม่เดินนะถอนเสาอ่ะ
ต่อไป
รอแผ่นไม้เหรอ
บ้านมัน บ้านมัน
หนืดหนืดเหนียวเหนียวเลยน้องช็อตนี้ ไม่ให้ปั่น ไม่ให้ปั่นไม่ให้ปั่น
น้องโดน
ไม่ให้ปั่นเว้ย ไม่ให้ปั่นเว้ย ตัวมา ตัวไป
ระวังนะเล่นแบบ ใจละ ถอยถอย
เครื่องระเบิดอีกหนึ่งสเต็ป ปั๊ม เซตนี้คือปั่นไฟยากมากนะถ้าเกิดล้มบ่อยอะ แต่จริงๆมันก็ปั่นไฟยากหมดแหละถ้าล้มบ่อยอะ หนืดเหนียวหนืดเหนียว อันนั้นแน่ สวัสดี <laughs> คอเด็ดมึงจะเอาข้างในให้เสร็จเหรอ
หลบได้หลบได้หลบได้
มันไม่เสร็จหรอกเพื่อนเพราะว่ากูไม่ให้มันเสร็จเข้าใจเปล่า กูไม่ให้มันเสร็จเครื่องเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คือมึงปั่นได้แค่เครื่องเดียวอะเกมเนี้ยไอสัตว์กูบอกแค่นี้แหละ
ไม่เอาไม่เอา
มึงปั่นมึงแอบรอยปั่นกูได้แค่เครื่องแรกเครื่องเดียวเท่านั้นแหละคอเด็ด ไม่ไปไหนวะมีโทเทมเรียบร้อยเท้าเหรอ ชุบละ จะไปไหน
ไหน
จะไปไหนจ้า จะไปไหนจ้า เซตนี้คือต้องเล่นปวดเครื่องอะไรจ้ารอบนี้ไม่มีโทเทมบูนแล้วจ้ะ รอบนี้ไม่มีโทเทมบูนแล้วนะจ๊ะน้องคอนเด็ดจ๋า รอบนี้ไม่มีโทเทมบูนแล้วจ้ะ
รู้แค่ว่ามันให้หัวนัดเดียว
ต้องหาครับต้องหา
เอา
ทีมเครื่องนี้กี่รอบแล้วเนี่ยใช่เวลาทื่อไปแล้วมันมี overcharge ไงพอมันโดน overcharge เครื่องมันลดเยอะมากเลยนะ
ไป
คือถ้าเกิดกด skill check ไม่โดนเครื่องมันลดแบบเหมือนโดนกระทืบแรงอ่ะ อันนี้จริงๆ คือถ้าเกิดกด skill check ไม่โดนแม่งลดเหมือนโดนกระทืบแรงเลยเว้ยจริงๆ นิดเดียว อุ้ยตายยากไม่ใช่มีตายยากด้วยเหรอ ลดมันลดจาก add-on ครับถ้าเกิดปั่นระเบิดอะ
ที
add-on สีเขียวไว้เห็นปะ add-on สีเขียวคือถ้าเกิดกด skill check พลาดมันจะลดเยอะ โอ้โหเฮีย คือไม่ต้องเดาก็รู้ป่ะว่ามึงจุด boon ตรงไหนอะไอสัตว์ วิ่งขึ้นไปละ เราทรมานไหมครับ เราจะทรมานมันอย่างสุด ให้สะสมแก่ใจเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ย ออกมาออกมา เอามันจะ ดวงอ่ะ
เอา
เออใช่
สรุปแล้วไม่ได้ปั่นจริงๆด้วยว่ะ ทุกคน เจอเซตแบบไอ้นี่เข้าไป แต่จริงๆอะถ้าเกิดเซตเนี่ยเราเล่นพวกด่านเล็กๆอะ ป่วนอยู่นะแต่ถ้าเขากด
เพราะ
skill check แม่นก็เรียบร้อยครับเอ้านี่ผมยังไม่ได้แขวนคอเด็ดเลยเหรอ เจอ noob เจอ noob อะไรวะกูยังไม่ได้เจอมึงเลยนี่เจมส์ กูต้องเจอมึงก่อนนะถึงจะเจอ noob พี่ยังไม่ได้เจอมึงเลยนะเนี่ยมึงบอกเจอนงเจอ noob อะไรวะต้องเจอมึงก่อนดิ ยังไม่เจอกันเลยยังไม่เจอมึงเลยจะเจอ noob ได้ไงวะ
มาพูดเล่นก่อน
สนใจไปวิ่งไหม วิ่งอะไรอะซุป
ออกเอ้ยออฟ
วิ่งอะไร
ออฟซีออฟซี ออฟซีออฟซี ไอแอสนาเกษตรแอสเกษตรใน
อะไรอะ
นั้นอย่าไปเลย
บิกินี่ รัน
เอ้า
ตรัง
กูทำอีกแล้ว
ครั้งที่3เธอ ไอซุปมันชวนไปวิ่งบิกินี่อ่ะไปได้ปะ วิ่งบิกินี่ ให้ไปปะ ไอซุปเป็นคนชวนนะแบนมาเลย <laughs> มาครับตัวอะไรต่อนี่นะเซตนี้ผมว่าน่าสนใจอยู่นะแต่จริงๆก็
แล้วไม่หรอ
<laughs> จริงๆคือทีมเขาเล่นมึนๆด้วยแหละทีมเซอร์อะแต่ว่าน่าสนใจนะลองเอาไปใช้ดูได้แต่ผมจำไม่ได้นะมันใส่ perk อะไรบ้างอะแต่น่าจะมีประมาณนี้แหละ Tinkerer ทืบแรงแล้วก็ไอ Overcharge เนี่ย
น้องใหม่ครับ
เห็นปะเนี่ยทุกคนดูผู้รอดชีวิตคนต่อไปที่เข้ามาดำเนินการเครื่องปั่นไฟดังกล่าวจะต้องพบกับ
ไปกับพิงได้ไง
การตรวจสอบทักษะที่ยากมหาศาลเว้ยหากไม่ผ่านการตรวจสอบทักษะเครื่องปั่นไฟจะสูญเสียความคืบหน้าไป 5% ใช่ไหมอันนี้1นะแล้วก็ add-on เราครับโทษของการตรวจสอบทักษะการรักษาหรือการซ่อมแซมเพิ่มขึ้นอีก 4% ก็คือเป็น 9%
เล่นนีออนนี้เปล่า
นะครับผมถ้าเกิดปั่นระเบิดก็คือลดไป 9% เห็นไหมถ้าพอมันปั่นจะเสร็จเราก็ warp มาเป็นไอ้ perk นักประดิษฐ์เนี่ยไอ้ perk Tinkerer เนี่ยมันก็จะแบบ มันจะป่วนอ่ะแต่ต้องใส่ด่านเล็กๆไปหน่อยอันนี้ผมลืมใส่ด่าน
เอาเลยเหรอ เมื่อวานพี่เล่นไปแล้วรอบนึงอะแบบ